กราบยกมือตรงนี้นะ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นที่พึ่งที่นับถือของเราทั้งหลาย พระองค์เป็นพระอ
เห็นแล้วบ่
รหันต์ตรัสรู้ชอบเองแล้ว ละกิเลส
ขาดจากสันดานกับทั้งวาสนา
เป็นผู้ไม่หลงมีความไม่หลงเป็นธรรมดา
ตรัสรู้อริยสัจสี่แจ้งประจักษ์โดยลำพังพระองค์เอง ตรัสรู้ชอบไม่วิปริตสอนผู้อื่นให้ตรัสรู้ได้ด้วย
เราทั้งหลาย ขออภิวาทกราบไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธพระองค์นั้น มีพระบรมสารีริกธาตุ พระสถูปพระพุทธรูป และรอยพระพุทธบาทนี้เป็นพยาน พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า กล่าวไว้ดีแล้ว แสดงหนทางอันดับกิเลสและกองทุกข์ ให้ผู้ปฏิบัติตามถึงความสิ้นทุกข์ได้โดยชอบ เราทั้งหลาย ขอนมัสการพระธรรมที่พระผู้มี
พระภาคเจ้า
กล่าวไว้ดีแล้วธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
หมู่สงฆ์สาวกที่พระผู้มีพระภาคเจ้า สอนให้ปฏิบัติดีแล้ว
ได้ปัญญาตรัสรู้อริยสัจสี่ท กิเลสในสันดานให้สิ้นไป ตามกำลังอริยมรรคที่ได้เกิดขึ้นแล้วในสันดานตน ความละกิเลสได้จึงเป็นการปฏิบัติชอบแท้ เราทั้งหลาย ขอนอบน้อมหมู่อริยสงฆ์สาวกที่พระผู้มี
พระภาคเจ้า
สอนให้ปฏิบัติดีแล้ว สังฆัง นะมามิ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.